สวัสดีครับทุกคนหวังว่าสบายดีทุกคนนะครับก็วันนี้จะพาทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ไปเมือง Düsseldorf ของประเทศเยอรมนีไปเที่ยวดูกันว่าเขาเที่ยวส่วนไหนทำอะไรบ้างแล้วพวกเราเพื่อนๆปกติถ้าเกิดไป Düsseldorf จะทำอะไรที่ Düsseldorf บ้างนะครับเดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดไปถึงก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน กำลังรอ EQ อยู่นะครับไม่รู้อยู่มันอยู่ไหนเนี่ยรอมันตั้งนานแล้วเนี่ยให้เวลาอีกสัก20 นาทีว่ามันจะมาไหม
เอาเฮ้ยถึงแล้วเหรอเอาสวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกทีม เยสเลย
เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆที่มาด้วย
เอาชน
เพื่อนๆนะครับที่มาด้วย
วันนี้เรามา Düsseldorf วันนี้วันอะไรวันเสาร์เนาะมีเวลานิดหน่อยพามา Düsseldorf เดี๋ยวพาไปดูกันว่าวันนี้เราทำอะไรกัน
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
แม่งนี่อยู่ในช่วงโควิดนะครับกลางเดือนมิถุนา แม่งอยู่ในช่วงโควิดแต่คน
ในช่วงโควิดถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะมากเลยคนเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูว่าแถวๆเส้นถนนเคอร์นิกส์อาเลว่าส่วนมากคนเขาเที่ยวกันที่นี่เนาะ
เขามาเดินช้อปปิ้งนี่คือถนนช้อปปิ้งโรเล็กลุยส์วิตตองกุชชี่พาด้งพาด้านี่มีหมด
แม่ง คนมองอย่างพวกเราอย่างเป็นต่างด้าวไอ้เหี้ย
พวกเราต่างด้าวเลยแหละ เดี๋ยว
เอาครับเดี๋ยวไปดูกัน
ดูกัน เอาละครับวันนี้เราพามาเที่ยวห้าง ที่ปู่คุณแอร์เคยสร้างไว้เมื่อสมัยพ.ศ. เท่าไหร่วะเฮ้ย
900
พ.ศ. ไอ้เหี้ยพ่อปู่พ่อมึงเกิดยุคไหนเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเดี๋ยวไปดูช็อตเด็ดสาวๆไม่หมวยอึมๆใครที่สายหื่นนะครับ อย่านะครับมือคุณต้องมือสองมือต้องเอามาไว้บนหน้าอกอย่าเอาไปจับอะไรอย่างอื่นเขาโอเคไหมผมรู้ว่าคุณคิดอะไรพวกชอบฝรั่งผมทองอันนั้นใหญ่ๆนะ กูรู้ว่ามึงคิดอะไรพวกมึงอะเพราะกูก็ไม่ต่างอะไรกับพวกมึง
ติดคุกแล้วเนี่ยเหี้ย นี่ครับตรงนี้พวกคนเขาจะมาชอบถ่ายรูปกันแล้วลงพวก IG พวกFacebook จะถ่ายตรงเนี้ยเดี๋ยวโชว์วิวแต่โชว์วิวดิเป็นยังไง ถ่ายรูปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ่ายรูปจะเป็นอย่างนี้ดูอย่างนี้ ตอนนี้กำลังนั่งดื่มอะไรกันชิวๆนะครับ ก่อนที่จะเดินกันไปต่อก็ไปไหนกันดีวะเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ
ฮะ เดี๋ยวพา
พาไปกินร้านไทยที่เยอรมัน
นี่มาเติมกันก่อนเติมกาแฟนะครับไม่ใช่เติมอะไรเดี๋ยวไปคิดไอ้พวกสายเขียวแม่งคิดกันไปเยอะ
นี่มานั่งดื่มอะไรกันชิวๆดูทรงดูวิวดูสาว ส่วนมากจะดูสาวนะ
ผมมาดูวิวครับนี่คือ location ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งใน Düsseldorf ตามแม่น้ำไรน์นะครับเป็นสายแม่น้ำที่ยาวและใหญ่ที่สุดในเยอรมัน
สวยมาก
สวยมาก
ถ้าใครมาเยอรมันได้ก็มาเที่ยวที่นี่แล้วกัน
ใครอยากมาเที่ยวติดต่อเราได้ครับเดี๋ยวเราจะเปิดบริษัทท่องเที่ยวชื่อที่อะไรดีวะ
อิคแอร์พาเที่ยว
อิคแอร์พาเที่ยวไอ้เหี้ยแกม เพราะเราเคยพาเพื่อนที่เมืองไทยมาเที่ยวแล้วเนาะคือผมมันมีเพื่อนที่เมืองไทยเขา อยากมาเที่ยวมากเราก็พาไปเที่ยวเยอรมันฮอลแลนด์เราก็พาไปคือถ้าใครสนใจอยากไปเที่ยวที่ไหนในละแวกประเทศเยอรมันหรือประเทศข้างเคียงเราพาไปได้ครับวันนี้ อากาศร้อนมากครับประมาณ 27 องศา 28 องศาอะไรครับร้อนมากร้อนเกือบเหมือนเมืองไทยอ่ะ
ซ้อนอยู่
ดีนะไม่ถอดกางเกงในวันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ปกติถ้าร้อนขนาดนี้ก็ไม่ใส่กางเกงในแล้ว
เฮียแก้ผ้าใส่แต่ใส่แต่ถุงเท้านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปกินข้าว <laughs> เดี๋ยวพาไปกินข้าวร้านไทยกัน
นะ ร้านอาหารไทยที่นี่ก็พอมีเยอะอยู่แต่ว่า อร่อย เด็ดๆจริงๆเหมือนรสชาติคนไทยเนี่ยจะหายากแต่วันนี้เราจะพาไปกินร้านที่เด็ดและอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆครับ
จะพาไปดูว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนเหมือนเมืองไทยหรือเปล่านะครับ
หน้าตาอาหาร
เดี๋ยวไป
โอเคหน้าตาอาหาร
อย่าเข้าใจผิดนะครับอย่าเข้าใจผิด เดี๋ยว
พูดให้คิดลึกมึงเนี่ย
ไปดูกัน
เอาละครับวันนี้ เราพามาร้านอาหารไทยชื่อร้านบ้านไทยนะครับชื่อร้านบ้านไทยอยู่ Düsseldorf นะครับอร่อยมากเดี๋ยวรอชมว่าจะน่ารับประทานขนาดไหนตามมาครับ นี่นะครับก็คือในช่วงโควิดถ้าไปทานร้านอาหารหรือไปที่ไหนก็ตามเราต้องลงชื่อที่อยู่เราเพื่อให้เขาติดต่อเราได้เผื่อเรา มีโรคอะไรนะครับ
โรคโควิดครับเผื่อใครติดโรคเลยเขาจะได้ติดตาม ชื่อได้เฮ้ยถ้าเราเขียนชื่อผิดแล้วเขาจะรู้ไหมวะ ไปไหนมาไหนเขาจะขอลายเซ็นตลอดเลย
ขอลายเซ็นอย่างเงี้ยกับซูเปอร์สตาร์ช่วงนี้รู้สึกเหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์มาก
นี่เลยครับอาหารไทย
มันถ่ายรูปไปไหมวะ
พะแนง
อันนี้
Manchmal auch noch erst essen und danach
พะแนงเนื้อ อันนี้ลาบไก่
aufräumen.
อันนี้เนื้อผัด
ผั ดขิง
ขิงไวน์แดง อันนี้
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน อันนี้เบียร์สิงห์ที่เยอรมันก็มีขายนะครับเบียร์สิงห์
พะแนงเนื้อบัวนะครับ อร่อย
ดูสภาพนะครับ ดูสภาพเรากินไม่เหลือข้าวไม่เหลือสักเม็ด
อร่อยมากครับอร่อยมาก อร่อยมาก แล้วเมื่อกี้อาหารเป็นไงเล่าให้เขาฟังดิ
มาซิสเตียน อาหารเป็นยังไงเหรอครับดีกว่าไม้ดีดปากเอาง่ายไม่ล้อเล่นอร่อยจริงครับคุ้มราคา <laughs> คุ้มราคาเนาะเราสั่งไป4อย่างแล้วก็ มีเครื่องดื่ม
85 ยูโรเงินไทยเท่าไหร่
คือรวมทั้งหมดเราจ่ายไป85ยูโร
เงินไทย
ตีเป็นเงินไทยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง 2,900 บาท 2,900 บาทสำหรับอาหาร4อย่างแล้วก็เครื่องดื่มคนละที่ก็
เรา5 คนนะเราไปกัน 5
5 คน แต่ผมว่าสำหรับเงิน 2,900 3,000 อยู่เมืองไทยแม่ง ได้กินดีกว่านี้แต่ว่าที่เยอรมันก็อย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวพาเดินเล่นแถวๆแม่น้ำไรน์อูฟานะครับผมไป
ตามไปตามไปตามไป เอาละครับ วันนี้ก็
พามาเที่ยวที่เมือง Düsseldorf ของเยอรมันนะครับ พาไปเที่ยวถนนเคอนิกส์อาเลที่คนเขาชอบเดินเที่ยวกัน
จากถนนก็เป็นถนนช้อปปิ้ง
Rheinuferpromenade
นี่ก็เป็นตามแม่น้ำใครชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอนี้ ถ้าใครอยากให้พาไปเที่ยวที่ไหน
ต้องทำยังไง
ต้องทำยังไง
เขียนลงไปว่าอยากไปที่ไหน
เขียนลงไปแล้วกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดคิงกดหา แล้วพวกเราจะพาไป
โอเคครับทุกคน
ขอบคุณมากครับที่รับชมวิดีโอนี้ก็เอาไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมติดตามชม อิคแอร์ TV